สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Bundit Ungrangsee แล้ววันนี้เราก็มีแขกนะครับ
ฌอน บูรณหิรัญครับ
โอเค ก็วันนี้เราอยากจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ กลับมาเลยแล้วนะครับสำหรับคลิป คบบัณฑิตสำเร็จใน 3 นาทีนะครับ วันนี้ก็มีคลิปสั้นๆ ที่จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของ ทำยังไงที่จะทำให้ผู้ชายมีเสน่ห์นะครับ วันนี้เราก็คุยกันฌอนมาออกไลฟ์ของผมนะครับ แล้วเราก็คุยกันถึงเรื่องเนี้ยว่า มีความเข้าใจผิดอย่างมากเลยในเรื่องของความว่า คนคิดว่าผู้ชายที่จะเป็นแมนนะมันจะต้องแบบ เอ้ย มีแฟนไปทั่วหรือว่ามีเมียแล้วก็จะไปมีเจ้าชู้มีอะไรกันอีก
ใช่ใช่
เดี๋ยวฌอน ใส่เลย
ใช่เลยโอเค
<laughs>
สำหรับฌอนคิดว่ามันง่ายที่จะมีผู้หญิงหลายคนแต่ว่าถ้าเราสามารถ
นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกก่อน
ฮะ no what <laughs>
<laughs> นั่นแหละ
no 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 มันง่ายที่เราจะนอกใจเราที่จะไม่ควบคุมตัวเองได้แต่ถ้าเราสามารถควบคุมตัวเองได้
อ่า
มันยิ่งใหญ่กว่า
อ่า
ก็สำหรับฌอนมันเป็น discipline แบบห้ามตัวเองได้ How do you say that?
ใช่ใช่
Yeah.
มัน self control
Self control.
ควบคุมตัวเอง ได้
Self control is the main ingredient to be a man in my opinion.
อ่า อ่า
Like ถ้า you มีเงินเยอะแล้วแบบ if you just spend all your money, then you don't you have no self control. You like เป็นผู้ชายน้อยลง you're less of a man,
อ่า
right?
โอเค เดี๋ยวแปลให้ก่อนแปลให้ก่อนเดี๋ยวตกใจกันเดี๋ยวตกใจ
Okay.
<laughs> โอเค ก็ถ้าเกิดแบบคุณมีเงินเขาก็เราบอกว่าถ้าเกิดเขา คนที่แบบว่ามีเงินเยอะๆแต่ว่าไม่รู้จักควบคุมเลยนะก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
self control เนี่ยหรือการควบคุมตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น บอกความเป็นชายของคุณอย่าเข้าใจผิดนะว่าคุณแบบว่าโอ้ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ใช่ใช่
spread the seed อะหมายความว่า
<laughs>
ไม่ มีเมล็ดพันธุ์เท่าไหร่กูหว่านหมดอะเข้าใจนึกออกไหมมันไม่ใช่อ่ะมันไม่
Yeah, exactly. Yeah ใช่เข้าใจ อ่า
อย่างผมเนี่ยผมนัก เมียเดียวใจเดียวหน่อยรักเดียวใจเดียวนะครับ
อ่า
มีแมรี่คนเดียวจบมันก็ไม่มีคนอื่นแล้ว
อ่า
ไม่เคยนอกใจ
ใช่ใช่
ไม่ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยหา
อ่า
ไม่เคยไปหาเศษหาเลยนะครับ ไม่เคยมีไปเที่ยวอาบอบนวดอะไรที่ไหนเลยไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวเพราะเกลียดมาก
ใช่ ใช่ ใช่แล้วฌอนคิดว่ามันเป็นเหตุผลหนึ่งที่คุณ Bundit มันเพิ่มชื่อเสียงของคุณ Bundit แล้วคนจะนับถือมากขึ้นใช่ไหม
อืม อืม
ฌอนก็เลยจะนำแนวคิดอันหนึ่งที่จะทำให้ ผู้ชายสามารถห้ามตัวเองได้ก็คือ
อืม
อืมเราต้องมีเป้าหมายใช่ไหมแล้วเหมือนที่ฌอนเปรียบเทียบว่าถ้าอยากจะหุ่นดีไม่ควรจะกินช็อกโกแลตเค้กใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเป้าหมายของคนหนึ่งที่อยากจะมีชื่อเสียงในสังคมหรือว่าคนนับถือเยอะๆจะไม่ใช่เป็นคนที่นอกใจภรรยาที่ดูแล
อืม
เขาอย่างดีเหมือนแมรี่ดูแลคุณ Bundit ใช่ไหม
อืม
ก็ฌอนคิดว่า เราต้องรู้ว่าเราอยากให้คน เห็นภาพเรายังไงแล้วนึกถึงเรายังไง
อืม
เราก็พอเราก็จะเห็นว่าถ้าเรานอกใจ มันภาพอันนั้นอะเป้าหมายของเรามันจะเสียมันคล้ายๆเหมือนคนที่อยากจะหุ่นดีออกกำลังกายทุกวันแต่ว่าวันหนึ่งเขาเห็นช็อกโกแลตเค้กที่บ้านแล้วเขาแบบเขาอยากจะกินมันเหมือนผู้หญิงที่เราอยากจะนอกใจเราต้องห้ามตัวเองเพราะว่าถ้าเรากินช็อกโกแลตเค้กอันนั้นเราจะไม่ถึงเป้าหมายเราจะไม่มีหุ่นดีเหมือนที่เราต้องการเหมือนถ้าเรานอกใจกับผู้หญิงเราก็จะไม่คุณ
อืม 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 อืม
Bundit ถ้าคุณ Bundit มีผู้หญิงคนอื่น
อืม
ชื่อของคุณ Bundit มันจะเสียเลยทันทีเลยตอนคิดนะ
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยมัน
แต่ เอออย่าไปอยากจะเสริมนิดนึงคือว่าใน
เออ
อย่าไปเชื่อสื่
อ่า
อบางทีเนี่ย บางทีสื่อในเมืองไทยคุณดูเยอะๆ พอเห็นพระเอกทำบะดูละครแล้วก็พระเอกก็ทำอะไรก็ทำจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาจนทุกคนมานั่งตีความหมายบอกว่าเฮ้ยผู้ชายเจ้าชู้มันเป็นเรื่องธรรมดา
อ่าอ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่
กลายเป็นว่ามาตรฐานนี่มันลดลงมาไม่ใช่นะ
อืมอืม
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาในเมืองนอกเนี่ยคือถ้าเกิดนอกใจกันคือเกิดการหย่าเลยคุณจะไปคิดว่าอเมริกันนี่ยอมรับได้นะยอมรับไม่ได้
อ่าใช่ใช่ใช่ อ๋อ
โชว์เหมือนนอนกับผู้หญิงนอกการแต่งงานครั้งเดียวเนี่ยคือหย่ากันเลย
ใช่ใช่คนไทยไม่เป็นแบบนั้นหรอ
เป็นไปลุง ลุงอยู่นี่เหมือนกันนะถาม โอ้ยมีคนทนเยอะแยะมีบางคนยอมทนว่ามีเมียน้อยได้หรือว่ามี
งง What?
แฟนผมนะผมบอกเคยมีแฟนผมก่อนที่จะมีแมรี่แฟนคนไทยเขายังบอกผมว่า อ่ะมีเล็กมีน้อยพอได้แต่แค่อย่ามีเป็นตัวเป็นตนก็พอแล้ว
Whoa.
อย่าให้ฉันรู้นะ
อย่าแต่งงานไปอ่ะยอมรับได้ถ้าเกิดมีคนอื่น
อ่า อยากจะไปมีก็มีแต่อย่าถึงหูฉันอย่าเอามาชูหน้าชูตาละกัน
เออ เออ
โอเค
อะไรคือแสดงว่ามีได้
เข้ามาเขาไม่ได้ยิน
โอเค
Oh
โอเคค่ะโอเคสวัสดีค่ะก็ผู้หญิงเราเนี่ยอย่างหนึ่งเลยนะอย่างเพจรุ้งอย่างเงี้ยผู้หญิงจะมาปรึกษาเลยว่าจริงๆเขาก็คือแบบมีได้อะอนุญาต
<laughs> ข้างนี้ลง เออ อืม
มีได้แต่หนูอะขออย่างเดียวว่าอย่าเอามาออกหน้าออกตาอย่าเดินควงไปไหนอย่าให้ใครรู้ถ้าจะมีก็ไปแอบมีกันไม่ต้องให้หนูรู้เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
no.
ทันทีที่คุณพูดคำนั้นออกมาถ้าผู้หญิงพูดคำนั้นออกมานะ
ลดคุณค่า
คือมีแล้วเขาลดคุณค่าตัวเองใช่แล้ว
ลดคุณค่าใช่
อืม
เขาลดคุณค่าตัวเองแล้วผู้ชายมันได้ใจด้วย
ใช่
เหมือนผู้ชายเขาจะแล้วเขาจะมองคุณต่ำด้วยเขาจะมองผู้หญิงที่พูดคำนั้นเนี่ย ต่ำลงไปด้วย
อืม
ห้ามพูดคำนั้นเด็ดขาดแล้วมันห้ามเป็นทัศนคติของคุณ
อืม
ผู้ชายก็ควรจะแบบ อย่าไปเชื่อทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอย่าไปดูสื่อที่มันออกมาเยอะๆเพราะคุณจะกลายนึกออกว่านึกว่ามันกลายเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
จริงๆมันไม่ใช่นะครับ
อาจารย์บอกเองว่า
เรื่อง
คุณนั่นแหละคือคนที่ train ผู้ชายของคุณ
ใช่แล้วคุณเป็นคน train เขาเองด้วย
อ่า
อืม
ทัศนคติของคุณด้วยคำพูดของคุณคุณเป็นคน
อ่า
train เขาเองเพราะฉะนั้นต้อง
อืม
retrain นะครับคนเราผู้ชายเหล่านี้ต้อง
อ่า
retrain เขา
อืม <laughs> retrain
ใช่ป่ะ โอเคอ่ะเราจบกันแค่นี้เลยดีกว่า
yeah
โอเค
สรุปก็คือว่าวิธีการที่จะอัปเกรดความเป็นแมนของเราคือต้องมี self control
yes
ต้องมีการควบคุมตัวเองนะครับอ่ะโอเคสุดท้ายนี้เราทั้งสามคนขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
yeah สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ